เยอร์เกน คลอปป์กุนซือลิเวอร์พูลออกมาเปิดใจหลังพาทีมบุกมาเสมอไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมา ผลการแข่งขันไบรตันเสมอลิเวอร์พูล 2-2 คลอปป์ชี้หงส์จบสกอร์ไม่คมแถมเสียลูกตั้งเตะบ่อยครั้งจนสุดท้ายได้แค่ผลเสมอ คลอปป์กล่าวว่า การบุกมานำก่อน 2-1 เป็นผลการแข่งขันที่ดีในครึ่งแรกนะ เพราะพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากดีมาก มันเป็นเรื่องยากที่จะป้องกันพวกเขาตลอดเวลา เมื่อคุณเสียลูกตั้งเตะโอกาสมันก็เปิดสำหรับพวกเขา เราเสียประตูและสกอร์ก็เป็น 2-2 นั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องหลีกเลี่ยงจริงๆ แล้วเราควรจะทำให้มันเป็น 3-1 เรามีโอกาสดีโอกาสดี 2-3 ครั้งพอเราทำไม่ได้เราจึงเปิดเกมเอาไว้เราไม่ควรเสียฟรีคิกมากเกินไป